เขาว่ากันว่าประวัติศาสตร์นั้นมองแค่มุมเดียวไม่ได้ ต้องใช้สติเวลาอ่านหรือเวลาฟัง ใช้ความคิดวิเคราะห์เทียบเคียงกับหลักฐานหลายๆชิ้น ไม่ใช่เชื่อในหลักฐานแบบเดียว เพราะจะเป็นการปิดกั้นตัวเองสู่ความรู้ Choice of History สวัสดีครับ EP นี้มาแบบเท่ๆกันเลยทีเดียวนะครับ เช่นเคยครับวันนี้ Choice of History มีเรื่องราวดีๆอีกแง่มุมหนึ่งเพื่อมานำเสนอเป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับคุณผู้ฟังกันอีกแล้วนะครับผมแต่ใน EP นี้เนี่ยจะเป็นเนื้อหาสั้นๆไม่ยาวเหมือนกับ EP ก่อนๆนะครับแต่รับรองเลยว่าเป็นประวัติศาสตร์ทางเลือกที่นำเสนออีกแง่มุมหนึ่งแน่นอน เอาละเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปติดตามกันเลยครับ EP ที่ผ่านมาเนี่ยผมพูดถึงพระนเรศวรและพระมหากษัตริย์ของไทยมามากพอสมควรแล้วนะครับ EP นี้เนี่ยผมเลยจะพูดถึงบุคคลที่มีความสำคัญในประวัติศาสตร์ชาติไทยของเรากันบ้าง ใช่ครับ EP นี้ผมจะพูดถึงเรื่องราวของพระสุพรรณกัลยาครับแต่ผมจะไม่พูดถึงตามประวัติศาสตร์ของไทยแล้วนะครับ เพราะว่าทุกท่านอาจจะรู้เป็นอย่างดีกันแล้วนะครับ ผมจะพูดถึงพระสุพรรณกัลยาในมุมมองของนักประวัติศาสตร์พม่ากันบ้างนะครับ ว่านักประวัติศาสตร์พม่าเนี่ยเขากล่าวถึงพระองค์อย่างไรกันบ้าง เอาละก่อนจะพูดตามบันทึกของฝั่งพม่าผมขอเล่าคร่าวๆเกี่ยวกับพระสุพรรณกัลยาในมุมมองของคนไทยเรามองกันก่อนนะครับพระสุพรรณกัลยาคือพระเชษฐภคินีเธอของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ ท่านทรงเป็นพระราชธิดาในสมเด็จพระมหาธรรมราชากับพระวิสุทธิกษัตริย์ และพระองค์มีศักดิ์เป็นหลานยายของสมเด็จพระศรีสุริโยไทยด้วย พระองค์มีพี่น้อง3คนครับ คือพระองค์เองเป็นคนโต และพระอนุชาอีก2พระองค์ นั่นก็คือสมเด็จพระนเรศวรกับสมเด็จพระเอกาทศรสนั่นเอง ตามพงศาวดารไทยเนี่ยเล่าว่าพระเจ้าบุเรงนองได้ขอพระสุพรรณกัลยาไปเป็นชายา ซึ่งทำการแลกตัวกับสมเด็จพระนเรศวรซึ่งเป็นองค์ประการอยู่หงสาวดีณเวลานั้นนะครับ ให้พระนเรศวรเนี่ยได้กลับมาอยุธยาเพื่อช่วยราชการของสมเด็จพระราชบิดาใช่ไหมล่ะครับ พระสุพรรณกัลยากับพระเจ้าบุเรงนองเนี่ยทรงมีพระราชธิดาด้วยกัน1พระองค์ครับและเราจะเคยได้รับรู้การเล่าถึงตำนานของพระสุพรรณกัลยาว่า พระองค์ทรงสิ้นพระชนม์ภายหลังสงครามยุทธหัตถีเมื่อสมเด็จพระนเรศวรมีชัยชนะต่อพระมหาอุปราชามังกยอชวา เพราะว่าพระเจ้านันทบุเรงเนี่ยทรงโกรธมากที่พระมหาอุปราชาถูกสมเด็จพระนเรศวรฆ่าตายขาดคอช้าง พระเจ้านันทบุเรงจึงทรงประหารพระสุพรรณกัลยาพร้อมด้วยพระราชธิดาในคราวเดียวกันเลย และหลังจากนั้นชื่อของพระสุพรรณกัลยาก็หายไปจากหน้าประวัติศาสตร์เลยใช่ไหมล่ะครับ ทีนี้ผมจะพูดในมุมมองของนักประวัติศาสตร์และเอกสารของชาวพม่ากันบ้างว่าเขารับรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ มิกกี้ฮาร์ตนะครับเขาเป็นสถาปนิกชาวพม่า แต่ว่าเป็นผู้สนใจประวัติศาสตร์พม่าและก็ของไทยด้วยนะครับเขาได้ไปแปลเอกสารหลักฐานของพม่าที่กล่าวถึงพระสุพรรณกัลยา และยังเขียนเป็นหนังสือไทยนะครับโดยตีพิมพ์ชื่อว่าโยเดียกับราชวงศ์พม่าเรื่องจริงที่ไม่มีใครรู้ โดยในหนังสือเล่มนี้นะครับได้กล่าวถึงข้อมูลหลายเรื่องเลยเกี่ยวกับอยุธยา และคนอยุธยาที่มีชีวิตอยู่ในกรุงหงสาวดีด้วย และก็ไม่พลาดครับได้เล่าถึงเรื่องพระสุพรรณกัลยาไว้ด้วยเช่นกัน โดยมิกกี้ฮาร์ทเนี่ยเล่าไว้อย่างน่าสนใจว่าในช่วง 12 ปีแรกที่พระสุพรรณกัลยาทรงไปประทับอยู่ที่กรุงหงสาวดีเนี่ยได้ประทับอยู่ที่พระราชวังกัมโพชสาดี ซึ่งอยู่ในกรุงหงสาวดีเลย เขาบอกว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ทรงพระเกษมสำราญมากที่สุดเลยนะครับ เพราะพระองค์เป็นถึงพระชายาของผู้ชนะสิบทิศอย่างบุเรงนอง แม้ว่าช่วงนี้พระองค์จะไม่ค่อยได้ทรงพบกับพระสวามีก็ตาม เพราะว่าพระเจ้าบุเรงนองเนี่ยส่วนใหญ่จะไปทำสงคราม และมักจะประทับในสนามรบซะเป็นส่วนมากนะครับ และเมื่อพระเจ้าบุเรงนองเสด็จสวรรคต พระราชโอรสของพระเจ้าบุเรงนองก็ขึ้นครองราชย์นั่นก็คือพระเจ้าโนนเตียบาเยง หรือไทยเราเรียกว่าพระเจ้านันทบุเรงนั่นเองนะครับแน่นอนครับว่ามันส่งผลให้ตำแหน่งพระมเหสีของพระสุพรรณกัลยาเป็นอดีตไปทันที และต้องย้ายออกจากพระราชวังส่วนในไปประทับณพระตำหนักส่วนพระองค์นอกเขตพระราชฐานตามธรรมเนียมที่เขาปฏิบัติสืบต่อกันมาครับ จำได้ไหมครับเมื่อตอนต้นเนี่ยผมบอกว่าพระสุพรรณกัลยาทรงมีพระราชธิดากับพระเจ้าบุเรงนองหนึ่งพระองค์ นามว่าเจ้าหญิงพุนชีหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเจ้าหญิงพิษณุโลกนั่นเอง เมื่อพระเจ้าบุเรงนองสวรรคตนะครับเจ้าหญิงพุนชีก็ได้ตามเสด็จพระสุพรรณกัลยาออกมาประทับนอกพระราชวังด้วย และต่อมาเจ้าหญิงพุนชีก็ได้เสกสมรสกับเจ้าเการัตซึ่งเจ้าเการัตเนี่ยเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าอสังขยาเจ้าเมืองตะลุบนะครับซึ่งเป็นชาวไทยใหญ่นั่นเอง และเป็นที่ปรึกษาของพระเจ้ามังรายกยอชวา ซึ่งเป็นโอรสองค์ที่2ของพระเจ้านันทบุเรงด้วยและก็มีพระราชธิดาด้วยกันหนึ่งองค์ครับคือเจ้าหญิงจันวดี นั่นหมายความว่าตอนช่วงสงครามยุทธหัตถีพระสุพรรณไม่ได้ประทับอยู่ในหงสาวดีแล้ว แต่ทรงประทับอยู่ที่กรุงอังวะครับซึ่งต่อมาพระเจ้าตองอู พระเจ้ายองยันและพระเจ้าเชียงใหม่ ต่างแยกตัวออกจากหงสาวดีและตั้งตนเป็นใหญ่ครับพระเจ้ายองยันเข้าครองกรุงอังวะที่เจ้าหญิงพุนฉีและพระสุพรรณกัลยาประทับอยู่นั่นเอง ซึ่งเรื่องนี้มันเป็นผลดีของพระสุพรรณและเจ้าหญิงพุนฉีครับเพราะว่าพระเจ้ายองยันเป็นพระราชโอรสองค์หนึ่งของพระเจ้าบุเรงนอง จึงมีความคุ้นเคยกับพระเจ้าอสังขยาซึ่งเป็นบิดาของพระเจ้าเการัตก็คือพระสวามีของเจ้าหญิงพุนชีนั่นเองนะครับ จึงสามารถคาดได้ว่าภายใต้การปกครองของพระเจ้ายองยันเนี่ยพระสุพรรณกัลยาและเจ้าหญิงพุนชีเนี่ยก็ยังคงประทับอยู่ในกรุงอังวะอย่างเป็นปกติสุขดี จนกระทั่งสิ้นพระชนโดยไม่ได้ถูกปลงพระชนแต่อย่างใดเลยนะครับ ผมขอเสริมประเด็นสำคัญอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่เรามักจะเข้าใจกันผิดก็คือ ภายหลังพระเจ้าบุเรงนองสวรรคตลงเนี่ยพระเจ้านันทบุเรงได้นำพระสุพรรณมาเป็นพระชายาเหมือนกับในหนังเลยใช่ไหมล่ะครับแบบนี้เรื่องนี้นะครับมิกกี้ฮาร์ทเนี่ยเขาบันทึกไว้ว่าหลักฐานการบันทึกถึงครอบครัวของพระเจ้านันทบุเรงในพงศาวดารพม่าทุกฉบับเนี่ยไม่เคยปรากฏพระนามของพระสุพรรณกัลยาแม้แต่นิดเดียวเลย อย่าว่าแต่เป็นพระมเหสีเลยครับแม้แต่รายชื่อในตำแหน่งพระสนมก็ไม่มี ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเรายังจะพูดหรือเขียนอีกหรอครับว่าพระสุพรรณกัลยาเนี่ยเป็นเมียนันทบุเรง ผมว่าการที่เราพูดกันเขียนกันไปอย่างเข้าใจผิด หรือไม่ยอมอ่านหลักฐานหลายๆเล่มก่อนแล้วเอามาพูดกันเนี่ยนะครับเชื่อเพียงหลักฐานแค่ชิ้นเดียว นั่นอาจหมายความว่าเราไม่ให้เกียรติพระนางเลยทั้งที่จริงพระนางเป็นถึงพระราชธิดาในสมเด็จพระมหาธรรมราชา และทรงเป็นพระเชษฐภคินีของพระเจ้าแผ่นดินกรุงศรีอยุธยาที่ยิ่งใหญ่ทั้งสองพระองค์นั่นก็คือสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและสมเด็จพระเอกาทศรสนะครับประเพณีขัตยวงศ์นั้นนิยมสมรสกันระหว่างพี่กับน้องด้วยกันก็จริงครับแต่ไม่มีการเอาเมียพ่อมาเป็นเมียลูกแน่นอน อันนี้ผมอ้างอิงจากมิกกี้ฮาร์ตนักประวัติศาสตร์ชาวพม่านะครับผมรู้นะครับว่าทุกท่านอาจจะคิดว่าการเอาเมียพ่อมาเป็นเมียลูกเนี่ยก็เกิดในกรณีของเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรหรือเจ้าฟ้ากุ้งไงล่ะที่เอาพระสนมของพ่อมาเป็นเมียตัวเองนะครับเอาเป็นว่าผมว่าเราลองศึกษาพงศาวดารและหลักฐานต่างๆให้ดีก่อน ว่ากรณีเจ้าฟ้ากุ้งเนี่ยมีข้อเท็จจริงมากน้อยเพียงใด แล้วค่อยมาแสดงความเห็นร่วมกันก่อนดีกว่านะครับ สุดท้ายถ้าชอบ EP นี้กันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับ Choice of History ด้วยนะครับ ทุกท่านสามารถคอมเมนต์เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ผมรับฟังทุกคอมเมนต์เลย และก็เคารพทุกคอมเมนต์เลยนะครับ หากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ไว้เจอกัน EP หน้า EP นี้ สวัสดีครับ